สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ มีใครนอนแล้วฝันอะไรบ้างหรือยังคะ ถ้าไม่ฝันหรือว่าฝันแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนแอด เราคือเพื่อนกันค่ะ เรามาแอบดูฝันชาวบ้านที่เขาฝันกันบ่อยๆ ฝันกันแม่นๆ ดีกว่าค่ะ พึ่งพาฝันตัวเองไม่ค่อยได้ค่ะ และทุกฝันที่แอดนำมาเล่าค่ะ คือฝันที่เขาเล่าแบ่งปันกันในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ขอบคุณผู้เล่าฝันทุกคนที่เล่าแบ่งปันกันค่ะ เพื่อนๆ รับชมกันแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์หาเลขเด็ดกันด้วยนะคะ ฝันที่ 1 ค่ะ เป็นฝันของน้องกรณ์จากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ น้องกรณ์ฝันตั้งแต่ต้นงวดนะคะ ว่าไปรื้อบ้านเลขที่ 232 อายุน้องก็ 32 ปีค่ะ ฝันล่าสุดนี้นะคะ ฝันว่าได้ไปล่าเสือ ล่าได้แล้วก็เอาซากเสือสองตัวนะคะ ที่ล่าได้เนี่ยกลับมาบ้านจะมาทำกินค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็เอาเสือขึ้นไปนอนบนที่นอนตัวเองนะคะสองตัว แล้วผู้ฝันเนี่ยก็เข้าไปนอนตรงกลางค่ะ ก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะคะ ผู้ฝันเขาเล่า แล้วในฝันเนี่ยเสือฟื้นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วที่บ้านก็ให้น้องเนี่ยแต่งงานกับเสือทั้งสองตัวนะคะ ฝันแปลกมากเลยค่ะ บ้านเลขที่ของน้องกรณ์ก็คือ 50 อายุน้องคือ 32 ย่าง 33 ปีค่ะ ตัวน้องกรณ์นั้นตีเลขเพิ่มเป็น 442 เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 2 ค่ะ ฝันน้องการช่องพ่อไสว ตอนฝันต่องวดนั้น ฝันว่าภูมิเจ้าที่เนี่ยมาบอกเลข 53 ค่ะ ล่าสุดน้องการเขาฝันใหม่แล้วนะคะ ฝันถึงภูมิเจ้าที่ผีนามาบอกเลขค่ะ คราวนี้ท่านมาบอกว่าให้ซื้อเอานะ 173 กับ 507 เพื่อนๆ ก็เอาไปตัดสองตัวกันด้วยนะคะ ฝันที่ 3 ค่ะ น้องไหมแก้วช่องบ่าวแอมค่ะ น้องฝันใหม่แล้วนะคะ ฝันเห็นปู่พญานาคค่ะ องค์สีขาวกับสีเขียว นาคสององค์มาเกี้ยวที่ตัวน้องนะคะ แล้วก็เอาทองคำมาให้ค่ะ จากนั้นพญานาคก็ขดตัวเป็นตัวเลขเป็นเลข 72 นะคะ ก่อนที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์ แล้วก็มากระซิบบอกเลข 72 อีกครั้งหนึ่งด้วย ย้ำเลข 72 มากเลยนะคะ เพราะว่าตอนต้นงวดเนี่ย น้องไหมแก้วเขาก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็เห็นเลขจากหลวงปู่สวง 72 ด้วยค่ะ สามตัวนั้นน้องเห็น 284 นะคะ เท่ากับว่า 72 นั้นน้องฝันย้ำสองรอบแล้วนะคะ และเลขนี้ก็ยังไปตรงกับฝันของพ่อหยึงด้วย พ่อหยึงฝันว่าผีผู้หญิงนะมาเขียนเลข 972 ให้ แล้วก็ยังตรงกับฝันแม่เรียนด้วยนะคะ แม่เรียนฝันเห็นเลขที่จอมปลวกเป็นเลข 72 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ซื้อ 72 แล้วก็อย่าลืมกัน 75 เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 4 นะคะ เป็นน้องคลาสลูกนะจอยช่องนนทิยาค่ะ น้องเขาฝันว่าปู่ขาวมาบอกเลข ปู่ขาวที่พูดถึงนี้คือพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเขากราบไหว้นับถือบูชากันค่ะ น้องเล่าว่าปู่ขาวมาหาที่หน้าบ้านเลยนะคะ บ้านเลขที่ 26 บอกเลขก็คือ 475 ซึ่งเลขปู่ขาวนั้นส่วนใหญ่จะมาลาวค่ะ ถ้าไม่มาลาวก็ตามให้ถึงไทยนะคะ หาล็อตเตอรี่กันเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมตัด 2 ตัวกันนะคะ 475 ค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ น้องจอย ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าให้ลูกชายเนี่ยเอารถไถมาไถปรับพื้นที่ค่ะ จะปลูกข้าว ลูกชายก็เอารถไถมาไถที่ให้นะคะ ไถๆอยู่เนี่ย เห็นปลาขึ้นมาเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ ก็เลยหยุดไถแล้วก็ลงไปจับปลา แต่ว่าปลาเนี่ยขาดครึ่งตัวนะคะ ที่จับขึ้นมาได้เนี่ยมีแต่ส่วนหัวทั้งนั้นเลย พอจับปลาได้เสร็จก็มานั่งพัก ลูกชายคนเล็กที่เสียไปแล้วค่ะ มานั่งตักแล้วก็ยิ้มให้ ผู้ฝันเขาตีเลขทะเบียนรถไถนะคะ ฝันนี้ ทะเบียนรถคือ 1440 แรงม้า 39 แรงค่ะ น้องจอยบอกว่าฝันถึงรถไถทีไรชอบออกแรงม้านะคะ 39 กัน 36 เอาไว้ด้วย แล้วก็กันเลขจับปลาก็คือ 78 ไว้ด้วยค่ะ ฝันที่ 6 ค่ะน้าหนุ่ยค่ะน้าหนุ่ยช่องบ่าวแอมนะคะ ฝันถึงผีพ่อกับผีพี่ชายค่ะ ฝันว่าผีพ่อกับพี่ชายเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์มาหา แต่งตัวมาอย่างหล่อเลยค่ะ มาหาแล้วก็มาบอกเลขนะคะ บอกเลข 268 แล้วบอกว่าถ้าถูกให้ทำบุญให้ด้วย แล้วน้าหนุ่ยก็ฝันต่อในคืนเดียวกันเลยค่ะ คราวนี้ฝันถึงผีแม่ตานี ผีตานีมาเรียกหา บอกว่าอยากได้เครื่องสำอาง เพราะว่าน้าหนุ่ยเขาเคยซื้อแป้งซื้ออะไรไปถวายนะคะ บอกอยากได้เครื่องสำอาง เดี๋ยวจะบอกเลขให้ แล้วแม่ตานีก็บอกเลขมาตัวเดียวเลยค่ะ ก็คือ 46 กัน 49 ด้วยนะคะ ฝันที่ 7 นะคะ เป็นฝันจากกลุ่มหวยใน Facebook ค่ะ ผู้ชายฝันว่าไปซื้อเนื้อสดๆ แบบหั่นแล้วนะคะ ซื้อมาถุงใหญ่เลยค่ะ จะเอาไปทำจิ้มจุ่มกินกัน จากนั้นก็ไปโผล่ที่บ้านทรงไทยค่ะ ที่บ้านมีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็ไปเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยนะคะ สีออกแดงๆทองๆ ผู้ฝันบอกว่ามองเห็นเขาแค่คนเดียวค่ะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นใคร จู่ๆเขาก็มาบอกผู้ฝันว่า งวดนี้อย่าลืม 59 นะลูก 59 ก็กัน 56 เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 8 ค่ะ ผู้หญิงฝันนะคะจากกลุ่มเฟซ ฝันว่าได้ขับรถไปเที่ยวประเทศลาว มีหนุ่มลาวมาชอบค่ะ ก็เลยแลกไลน์ ID กัน แล้วก็ได้กินต้มซุปตีนวัวกับลูกสาวด้วยนะคะที่ลาวอร่อยมาก คนฝันนั้นอายุ 36 ปี ลูกสาว 4 ขวบ ทะเบียนรถที่ขับไปคือ 4-6512 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน เขาฝันว่าได้ขับรถยนต์ไปจอดอยู่ที่ริมถนน จากนั้นก็ลงไปทำธุระ สักพักฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ จนน้ำท่วมมิดคันรถ แล้วรถเนี่ยก็ลอยไปกับกระแสน้ำ พอฝนหยุดก็เดินตามหารถนะคะ มาเจอรถตกอยู่ในคลอง สภาพหน้ารถเนี่ยชี้ขึ้นฟ้ามองเห็นป้ายทะเบียนชัดเจน ในฝันยังหยิบมือถือออกมาถ่ายรูปรถที่จมน้ำด้วย ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 3158 ส่วนเลขท้ายเบอร์โทรลงท้ายด้วย 1133 ค่ะ ผู้ฝันบอกว่าเล่นทั้งไทยลาวนะคะ ฝันที่ 10 ค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่ารถชนกันค่ะ หน้ารถเนี่ยยุบเข้าไปเลย ทะเบียนรถก็คือ 5-6039 ต่อมาฝันอีกว่าตัวเองน่ะจมูกเน่า แมลงวันบินเข้าไปอยู่ในโพรงจมูก พอดึงแมงวันออกมานะคะ น้ำหนองก็ไหลออกมาจนหมดเลยค่ะ ผู้ฝันอายุ 35 ปี เกิดปี 2533 ค่ะ แถมฝันสั้นๆ จากผู้ชายเล่าฝันนะคะ เล่าเอาไว้แค่ว่าเขาฝันว่ารถเนี่ยเหาะตกลงมาพัง ทะเบียนรถคือ 740 ค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานั่นคือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ถูกหวยร่ำรวยต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ